พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ด้านล่างเป็นตัวอักษรสีน้ำเงิน ขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับท่าฝึกกระโดดสลับขาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการวิ่งนะครับหลายคนอาจจะคุ้นชินนะครับการฝึกดริลต่างๆนะครับ คือจะเป็นลักษณะ ถ้าเป็นเขาเรียกว่าขึ้นด้วยขาซ้ายแล้วลงด้วยขาซ้ายเนี่ยมันจะเป็น skip นะครับ แรงกระแทกก็จะต่ำหน่อยแต่คือถ้าเราอยากพัฒนาความแข็งแรงพัฒนาความเร็วพัฒนาพลังเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นด้วยขาหนึ่งแล้วไปลงด้วยขาอีกข้างหนึ่งมันก็จะมีความยากที่มากกว่าเบื้องต้นเนี่ยเริ่มจาก marching ก่อน นะครับอ่าก็คือ ยืดอกตัวตรงนะครับ ยกขาขึ้นมาประมาณเก้าสิบองศานะครับมืออีกข้างเนี่ยแทงศอกไปด้านหลังข้อมืออยู่ที่บริเวณสะโพก สลับข้างทำพร้อมกันนะครับสิบครั้งครับ
โค้ชเป้ง ชายหนุ่มร่างสูง ยืนหันข้างซ้าย ทำท่าเหมือนท่าวิ่ง คือยกขาขวาขึ้น กำมือหลวมๆ แขนขวาอยู่ตรงข้างเอว แขนซ้ายยกขึ้น แล้วสลับยกขาซ้ายขึ้น แขนซ้ายอยู่ข้างเอว แขนขวายกขึ้น
ทีนี้ สิ่งที่เรากำลังจะฝึกเนี่ยแตกต่างกับไฮนี้นิดนึงหลายคนเนี่ยน่าจะเคยฝึกลักษณะนี้อยู่แล้วแต่เราจะเพิ่มนะครับประสิทธิภาพคือขณะที่เราออกแรงไปเนี่ยต้อง กระโดดกระโดดกระโดดขึ้นไปนะครับสลับข้าง
โค้ชเป้งกระโดดยกขาสูงสลับซ้ายขวา
คือทำช้านิดนึงแต่ให้มีพลังนะครับในการกระโดดที่มากขึ้น
โค้ชเป้งกระโดดยกขาสูง เก้าสิบ องศา เหมือนวิ่งเหยาะๆอยู่กับที่ โดยย่ำเท้าในระดับที่ไม่เร็วจนเกินไป
คือสังเกตว่าจังหวะมันจะช้าลงกว่าไฮนีแต่ความเหนื่อยจะ เพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันนะครับสิบครั้ง
โค้ชเป้งกระโดดสูงสลับขาซ้ายขวา ในขณะที่กระโดดให้เหมือนลอยตัวค้างไว้สักครู่หนึ่ง
หลายคนอาจจะยังจับจังหวะไม่ได้ดูช้าๆก่อนเริ่มจากแค่นี้ก่อนนะ ขึ้นมาแล้วเขาเรียกว่ากระโดด กระโดดตอนแรกเราเอาขาลงก่อนกระโดด กระโดดมันก็จะเป็นสคิปแล้วหลังจากนั้นค่อยทำสลับข้าง พอเราทำจนชำนาญนะครับบางคนอาจจะถนัดกับการทำแบบเคลื่อนที่มากกว่านะครับ เริ่มจากช้าก่อน marching ไป
โค้ชเป้งเดินยกขาสูงสลับซ้ายขวาไปข้างหน้า
ทีนี้ให้มีการส่งแรงขึ้นด้านบน
โค้ชเป้งกระโดดไปข้างหน้าพร้อมกับยกขาสูงสลับซ้ายขวา
สังเกตว่าตอนที่เรา กระโดดขึ้นสิ่งสำคัญคือสะโพกข้างนี้ เหยียด นะครับเหยียดทำให้ตัวเราลอยขึ้นด้านบนนะครับ อ่าเริ่มจากข้างนี้ก่อนก็ได้
โค้ชก้าวขาขวาลงแล้วดีดตัวยกขาซ้ายขึ้นพร้อมกับก้าวไปข้างหน้า
ก้าวลง สิ่งแตกต่างกันคือถ้าขึ้นด้วยขาซ้ายจะลงด้วยขาขวาอ่าอย่างที่บอกว่านักวิ่งทั่วไปนะจะคุ้นชิน ขึ้นขาซ้ายลงขาซ้ายนะครับขึ้นขาซ้ายลงขาขวา รออีกครั้งหนึ่งกระโดดขึ้นด้านบนนะครับ
กดขาขวาลงแล้วกระโดดยกขาซ้ายขึ้น วิ่งยกขาสูงสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆ
ทีนี้ถ้าเราจะเชื่อมโยงกับการวิ่งให้ ดีขึ้นเราจะจำเป็นแทนว่าเราจะกระโดดขึ้นด้านบนเนี่ย เน้น ความไกลก็คือพยายามให้มันไปด้านหน้าก็คือแทนว่าจะโดดขึ้นให้สูงเป็นกระโดดให้ไกลขึ้น
โค้ชเป้งวิ่งยกขาสูงโดยที่แต่ละก้าวให้กระโดดแล้วก้าวขาออกไปข้างหน้าให้กว้างที่สุด กราฟิกหน้าจอบันทึกวิดีโอมีข้อความ replay โค้ชเป้งวิ่งยกขาสูงสลับซ้ายขวาโดยกระโดดขึ้นเล็กน้อยในการวิ่งแต่ละก้าว เพิ่มระดับความยากโดยการวิ่งกระโดดยกขาสูงในแต่ละก้าวให้ก้าวขาให้กว้างที่สุด โลโก้ขอขยับ X
สิ่งสำคัญนะครับคือเราต้องฝึกพื้นฐานให้ได้ก่อนเริ่มได้ตั้งแต่การทำ marching ให้ถูกต้องนะครับคือเวลาทำเนี่ยสะโพกอย่าให้มันโยกออกด้านข้างตัวยืดตรงนะครับลงน้ำหนักให้ได้อย่าง ถูกต้องแล้วก็เริ่มพัฒนาจากการที่เป็นกระโดดขึ้นด้านบนก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยพัฒนาเป็นกระโดดพุ่งไปด้านหน้าเพราะว่าการกระโดดไปด้านหน้าเนี่ยจะจัดระเบียบร่างกายยากกว่าคือบางคนกระโดดไป แล้วเอาขาลงไกลเกินไปพยายามกระโดดไปแล้วให้หน้าแข้งเราลงตั้งฉากกับพื้นนะครับเวลาเราฝึกเป็นประจำค่อยๆลองทำดูนะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นต่างๆของเราแข็งแรงขึ้นการวิ่งก็จะดีขึ้นสามารถเอาไปฝึกนะครับเเป็นเซตนะครับ จับเป็นเวลาหรือว่าระยะทางก็ได้ตั้งแต่เป็นยี่สิบเมตรสามสิบเมตรเนี่ยฮะ ก็ทำไป อย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เซตใช้เป็นการออกกำลังกายสร้างความแข็งแรงก่อนวิ่งก็ได้นะครับ